มวยคู่ที่เจ็ดของรายการ เป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยน รุ่นมินิมัมเวท หนึ่งร้อยห้าปอนด์ ระหว่าง ฉลามชล พยัคฆ์อรุณยิม พบกับเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทย กรรมการสักขีพยาน คุณอมรชัยเพิ่มพูน กรรมการผู้ชี้ขาด ไพฑูรย์ตกกลาง การให้คะแนนทั้งสามท่าน ธนินเทพสุพรรณ ศาสตราสุภาศักดิ์ จิรศรีธีรารัตน์กุล Ladies and gentlemen, it is time. Seven bout Lumpini, fighting of the red corner. Fighting at one hundred five pounds. Please welcome ฉลามชล สามารถพยัคฆ์อรุณยิม From the blue corner, fighting at one hundred five pounds. Please welcome
ยืนนี่มา
เพชรทวีชัย ไฟเตอร์มวยไทย
ถ้าถ้าเองเมื่อยเองก็หยุดไว้ก่อนก็ได้เออเออหยุดแล้วก็ค่อยทำต่อ พี่ยังไม่ออกเลยค่าบ้านแม่มา ปวดหัวอยู่ นะ
เงินยูทูบอะนะ
เออ
โกงเยอะป่ะ
ไม่ ไม่สองพันกว่า พี่ จะได้หาหาหาช่องทางเลย
เอาอันนี้ก็ได้แล้ว ไปแล้วใส่แมส
ภาคไปด้วยน้องเล็กภาคไปด้วย ยกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่งฉลามชลป้องกันแชมป์ไปได้หนูไอ้หน่อยน้องเล็ก
ยกที่หนึ่งรอวัน
ตอนร้อยปอนด์กับร้อยสองปอนด์ แต่วันนี้ต่อยร้อยห้าปอนด์ ป้องกันแชมป์ราชดำเนินร้อยห้าปอนด์ เด้ออกกันแล้วออกกันแล้วเลยทีหน้าออกกันแล้วเลย อะไรอยู่ใกล้บังบังละคืนเลย มัดหน้ากระแทกไปหน่อยมัดหน้ากระแทกไปเอออะไรเด้กระแทกไปมัดหน้าสร้างยังหวะไป
หายใจได้อะ
อันนั้นเลขอะไรวะนะ เวลาเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ดวิ
เออเออเออ เดี๋ยวเวลาอันนั้นยกเดี๋ยวพี่จะให้เอง นี่นี่ถ่ายอย่างเงี้ยนี่ถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายระดับ
วันหลังซื้อวันหลังอาขาตั้งมานะ
นี่ด้วยนี่ถ่ายระดับนี้ให้ได้ระดับนี้ เห็นป่ะเออเนี่ยให้ได้ระดับนี้เออให้ได้อยู่ระดับนี้
สองจุด
เออเออเนี่ยระดับนี้ ไม่ให้มันอยู่ระดับนี้ไง
มันใกล้ไปมันต้องให้เห็นข้าง
เออไม่เอาเอานักมวยเป็นหลักอ่ะ เออแล้วก็ค่อยอันนั้นเอานักมวยเป็นหลักแล้วก็ค่อยอันนั้น สามสิบโอ้ยี่สิบเก้าวิ เหลือยี่สิบเก้าวิเหลือยี่สิบเก้าวิเอง เวลาหมดยกเองก็ถ่ายไปเดี๋ยวช่วงนั้นพี่ก็มาถ่าย เอออยู่ใกล้ใต้ใกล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 ้เตะให้โดนเตะให้โดนเตะก้าวเข้าไป ก้าวไปมั่นใจเลยหมัดหน้ากระแทกไปแยบไปแยบไปปัดเล่าปัดเล่า
ยับหน้ายับ
ปัดเล่าปัดเล่าออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อยไปยกออกหน่อยออกหน่อยออกแรงเลยออกแรง ออกหน่อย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 เออเร็ว โอเค
ยกที่สองเราทู
โอ้โห มือกล้องอะไรวะ พี่กลับหัวกลับหางอีกแล้ว เออ ยกสอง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  ยกที่สองครับยกที่สองครับคู่ขี้ครับคู่ขี้ออกขยันออกหน่อยขยันออกหน่อย เออมวยชนะแล้วเออละเด้เด้ อะไรสร้างยังมาออกหายังมาออกลำตัวลำตัว ความเร็วเราเออออกไปออกไปบันหน้ากระแทกไป อะไรอยู่นิ่งๆเอออยู่ใกล้ๆเลยเขี่ยล่างขึ้นบนเลย อะไร เออแล้วเออแล้วเอาดิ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 ดึงแล้วเอาหาจังหวะเอาเออแล้ว เด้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  เด้มั่นใจมั่นใจมั่นใจ มั่นใจใช้ความเร็วใช้ความเร็ว อะไรสร้างจังหวะไปเออสร้างจังหวะไป เป็นรองนี่หว่า สร้างว่าเด้บางให้โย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  เออออกมั่นใจไปอย่าไปยกก่อนเด้ เด้ละ
บังบัง
เอออะไรเด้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 เอาดิเอาดิอ่าเด้เอาดิมั่นใจมั่นใจมั่นใจ
ใจต้าแย่ไปสร้างจังหวะไป
มั่นใจเอออย่ารับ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  อย่ารับอย่ารับเออใกล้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  ใกล้ใกล้เด้ใกล้เด้ ขยันออกตาขยันออกโอ้โหโอ้โหเอาดิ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 ขวาดิขึ้นดิ เออขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆเออแล้วสร้างจังหวะไป
อย่าไปนิ่งต้าขยับไป
อะไรออกได้ออกไปเออโอ้โห ออกไปออกแรงแล้วหาจังหวะออกมั่นใจมั่นใจ มั่นใจแบบเล่นเชิงเออขึ้นขึ้นดิโอ้โห เออ
ตั้งไว้ทีไม่ได้
เออเย็นดิเย็นดิเย็นดิกันไว้กันไว้โอเคดี
อย่าไปรับอย่าไปรับใช้ตั้งเอา
ออกมั่นใจไปออกมั่นใจไป อะไรเออมั่นใจไปเคยต่อยกันมาแล้ว เออเออละก้าวออกออกออกใกล้ๆออกใกล้ๆถ้าออกออกใกล้ๆเลยออกให้โดน ติดบังไม่เป็นไรออกให้โดนเอาดิเอาดิใกล้ๆดิโอ้โห เตะให้มั่นใจหน่อยเย็นดิเย็นดิ ไม่ไปกอดไม่ไปกอดไม่ไปกอด ยังไม่ไปกอดยังไม่ไปกอดยังไม่ไปกอด ยังไม่ไปกอดยังไม่ไปกอดอ่า
ขยับเยอะ
โอ้ย ลำตัวลำตัวขวาขวา หาจังหวะออกขวาออกกันแน่น เออเร็ว ใกล้ๆเลยใกล้เลยโอ้โห ดีมาก
หัวใจจะวาย
คู่ขี้ ต่อไปยกสามต่อไปยกสาม ต่อไปยกที่สามครับ เป็นรองอยู่ครับ เดินไล่เดินไล่เดินไล่เบียดไล่เบียดไล่ เอาละเออได้ขวาเออ ขวาไปขวาไปขวายาวไปขวายาวไป ลำตัวลำตัวแหละออกกันแน่นเลยออกแรงเลย เออเอาต่อยแล้วเตะดิ โอ้ย ออกเลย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  เอาดิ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  โอ้ยออกไปเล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 ย ได้ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยออกไปเรื่อย มีหมัดด้วยมีหมัดด้วยเออเอาขึ้นดิ ขึ้นเร็วดิ
อย่าไปนิ่งเลย
ขึ้นเร็วดิขึ้นเร็วดิต้าเร็ว เออโอ้ยออกแรงๆหน่อย เดินเดินเบียดเลยเดินเบียดเลยต้าเดินเบียดเลยเฮ้ย ต้าเดินเบียดเลยเดินเบียดเลย เอาดิเอาดิเอาดิ
โยกเข้าไปดิ
เอาดิเอาต้าเร็ว เร็วเดินไปไป เดินเบียดไปเดินเบียดไปเดินเบียดไป โอ้ย เดินเบียดไปเดินเบียดไป เดินเบียดไปเดินเบียดไป ได้เดินเบียดไปเดินเบียดไป เอาดิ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 
แย่ไปโยกรอไป
เอ้ยเดินเบียดไปเดินเบียดไป
เอาเลย
โอ้ยก้าวลึกๆนี่ หลุดเอาให้ได้
ขยับไปขยับ
เบียดไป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  เบียดไปเบียดไปเบียดไปอย่าไปโดนอย่างนั้น เออดี เย็นดิ
รูดไป
เย็นดิ
ไปดิ
เบียดไปออกแข้งขวาไปใกล้ๆเลย
เหินขึ้นบนเลย
โอ้โห โอ้โหเอาดิโอ้โห นี่ นี่นี่นี่เออตั้งไว้เออขาเย็นดิขาเย็นดิขาเย็นดิเออ นี่ตีไปตีได้ตีไปเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมดึงดิ
โยกไป
เบียดไปเบียดไปเบียดไป เบียดไปเบียดโอ้โห ก้าวลึกก้าวลึกก้าวลึก ก้าวลึกก้าวลึก ก้าวลึกก้าวลึกโอ้โห นี่ก้าวลึกก้าวลึกออกไปเลยออกไปเลยโอ้โห ตีเหลี่ยมเหลี่ยมตีตีโอ้โห เบียดตาเบียดมาเบียดมา โยกมาเบียดมา ออกแรงๆออกแรง ออกได้ออกไปดิโอ้โห โอ้โห เบียดไปใต้เบียดไปเบียดไป เบียดไปโยกไปเขาเริ่มหลงแล้ว เบียดไปหลงแล้วหลงแล้วหลงแล้ว เร็ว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 ออกดิอย่าเคลียร์โอ้โห ออกแรงดิ โอ้โห
เสียงหนูเสียงดังไหม มันที่เท่าไหร่แล้ว ขึ้นยกสี่ ขึ้นยกสี่ ได้ไปเออเขาทางแล้ว
ดีมาก ยกสี่ครับต่อไปยกสี่ยกสี่ยกสี่ ยกสี่ยกสี่ยกสี่
ราคาอะไรไปดิ
โอ้ย อย่าไปหาเหนียดิ เดินเบียดไปไปวิ่งหนีทำไมอ่ะ ไกลๆเลย โอ้ย เดินไปเดินไปโยกไป โอ้ย โยกไปโยกไป เร็ว เบียดไปเบียดไปเบียดไปขยันออก ขยันออกตาเร็ว โอ้ยขยันออกขยันออกเร็ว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  เร็วตาเร็วขยันออกดิออกดิออกดิ โอ้ย ขยันออกขยันออก ขยันออกหน่อยเร็ว เอาดิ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 เออเอาดิ เอาดิโอ้ย เอาดิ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 โยกไปดิโยกไปดิ
ขยับไปต้า
โยกไปดิโยกไปดิเอาดิเอาดิมั่นใจดิ เอาดิเอาดิ
ขยับมั่นใจเลยต้า
เร็วตาเร็ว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 ตาเร็ว
โยกไปโยกไป
เร็วดิตาเร็วโอ้ยตาเร็วเอาดิเอาดิ ตาเร็ว เร็วดิตาเร็ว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  โอ้ย เร็ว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  เร็วดิตาเร็ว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  โอ้ย ไปล้มทำไมอ่ะ เร็ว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 ตาเร็ว ตาเร็ว เร็วตาเร็ว โอ้ยเร็วออกก่อนเขาออกก่อนเขา เร็วดิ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  เร็วดิ โอ้ย ออกดิออกดิออกดิ ไม่ต้องออกมา เร็ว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  ตาเร็วเออเร็วเร็วดิ เดินเบียดเลย เร็วโอ้ย เต้ เต้เร็วดิเร็วดิเร็วดิ เร็วดิตา เออเร็ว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  ไม่ต้องโดดออก เออ เร็ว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  เร็วตาเร็ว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  เออเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเร็วเร็ เร็ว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 ดิเร็วดิเร็วดิเร็วดิ โอ้ย เร็วดิเร็วเร็วดิ เร็วดิ เร็วดิเต้า ใกล้ๆดิโอ้ยโอ้ยเร็วดิเต้า
ดังแม่แม่หนูดังไหม ดังไหมดังนะดังดิ ตาเดียวถ้าพี่พง ดังอะแม่โดน เราต่อยข้ามลง น่ารักมาก เขาเห็นหนูตรงนี้ค่ะ
เยอะกว่านี้เราก็พลิกได้อยู่ถ้าพลิกได้ถ้าทำได้ยกนี้ ฮะ โอ้เอา เอาหนูเล็กเอา ไปกันไป เร็ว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  เดินต่อยเดินเตะเลยเดินต่อยเดินเตะเลยอย่าไปโยก เดินเลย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 มีหมัดด้วยดิมีหมัดด้วยดิ เออ ดึงมาดิดึงมาดิดึงมาดิดึงออกมาดิดึงออกมาดิ เร็ว เดินเบียดไปเดินเบียดไปเดินเบียดไป เออเดินเบียดไปเดินเบียดไปมันเงียบแล้วนะเอาดิเออใกล้ๆดิ โดนแล้วมันไหมอ่ะ เดินเบียดไป เสียงแหบ
เร็วต้าเร็วเร็วต้าเร็ว
เดินต่อยเลยเดินต่อยเลย
ต่อยไหลมา ต่อยไหลมาต่อยไหลมา
เดินต่อยเลยเดินต่อยเร็ว เดินต่อยดิเดินต่อยดิเดินต่อยดิ เดินต่อยดิ เออเดินต่อยดิเออต่อยไปอย่ากอดดิอย่ากอดไปกอดทำไมอ่ะ เร็ว
อย่าไปกอดดิอย่าไปกอดดิ
เดินต่อยเลยเดินต่อยเลยต่อยเร็ว เดินต่อยเลยเดินต่อยเลยเดินต่อยเลย เดินต่อยเลย ต่อยมัดดิต่อยมัดดิเดินต่อยไปเลย ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออก ต่อยมาต้าต่อยมาต่อยมา ต่อยดิ ต่อยให้โดนดิ
ต่อยไม่โดน
เดินต่อยเลยเดินต่อยเลย
เดินแล้วต่อย เดินแล้วต่อย
เร็วเดินมาเลย ใช่กันไปเลย
อะไร ไม่ออกตั้งแต่ยกสามยก
อ่ะ เออมันเตะแล้วชอบโดดออก
เออ
ไม่ต่อยมวยมันเตะแล้วชอบโดดออกมันจะโดดทำไมไม่รู้ เตะแล้วมันชอบโดดออกเตะแล้วมันชอบโดดออก
ไม่อะไม่ทำบี้ไปเลยไม่บอกแต่ยกสองยกสามไม่ทำไม่บอก
แพ้ครับแพ้ครับแพ้ครับตามสภาพ
สองยกสามไม่ทำ
เอามงคลด้วยมงคลด้วย มันเตะแล้วชอบโดดออกวะ
ไม่เดินตั้งแต่สองสามแล้ว
เออ
ติดชึกติดชึกอยู่
เออเป็นรองเขา
ประหยัดทรัพย์นะครับหัวหน้าหน่วยเทคนิคฝ่ายเวทีมวยราชดำเนินนะครับจะเป็นผู้มอบเข็มขัดให้กับแชมป์ของเรานะครับขอบพระคุณด้วยนะครับอาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์ครับส่วนคะแนนอย่างเป็นทางการอยู่ในมือของผู้ช่ายซ้ายตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับและตอนนี้ครับคะแนนทั้งสามท่านครับออกมาเป็นเอกฉันท์นะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการชนินเทพสุพรรณครับให้ฝ่ายแดง สี่สิบเจ็ด น้ำเงิน สี่สิบเก้า ส่วนกรรมการท่านที่สองครับกรรมการศาสตราสุภาใสให้คะแนนฝ่ายแดง สี่สิบเจ็ด น้ำเงิน สี่สิบเก้า และท่านสุดท้ายครับกรรมการจิรศิลป์จิรรัศกุลนะครับให้ฝ่ายแดง สี่สิบเจ็ด และน้ำเงิน สี่สิบเก้า ครับผลการแข่งขันเป็นมุมน้ำเงินครับเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยครับเป็นแชมป์คนใหม่ครับของเวทีมวยราชดำเนินในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ครับ